อยากขายจะอยากขายมาขายตลาดพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวมาซื้อ
โอเคคน
สลับไปแล้วได้ดิสลับไปแล้วได้
คนเมื่อเบิดแล้ว
ขายทุกอย่างสลับผัดมาเด้อมาซื้อเด้อสิไปนุ่งชิ้นมันไม่ได้กินนะอย่าไปซื้อ
มาซื้อ
พี่มาซื้อแล้วกินพี่
มาซื้อมันจะอิ่มเนาะ ก็ได้นุ่งได้ห่ม
มันลายพื้นแล้วอยู่เฮือนนั่น <laughs> มากินแล้วมันสิอยู่ท้องนี่
เออว่าซื้อซอยน้ำกัน
มามาซื้อจักสิ้นจักอย่างนี่ จักสิมือนี่
ห้าบาท
ป้าดหาบาทละซ้ำซาวทุกคน หาบาทละซ้ำซาว กำบักใหญ่
ห้าบาทห้าบาทนี่มัดยังไงเลยนี่นี่นี่
จ้าโอ้หาใส่ได้บ่ได้มีเด้อพี่น้องเอามัดหนึ่งกินบ่เบิดดอกหั่นน่ะก็ได้
เอาจักบาทคะ ก็ต้องปลูกแหละวันนี้
เนาะซื้อกินแล้วก็แล้ว
กินเลยก็แล้ว
อืม กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือเป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้วเนาะ ว่าสิไปตลาดพี่น้องมื้อนี้นะตื่นเช้ามาว่าสิไปตลาดพาคุณแม่ไปตลาดจ้าไปเดินตลาดนาหอยปังนะจ๊ะ เออจักสิได้อิหยังแหละพี่น้องเอ้ยแฮก ไปเลาะถามว่ามีเงินบ่ฮือแต่ว่าสิไปเลาะจ้าเนาะ เลาะแล้วก็สิพู้นแหละสิลงไปหาแม่ใหญ่ตุ้ยเนาะไปหาเบิ่งเห็ดฟางของนางได้ยินข่าวว่าเห็ดฟางนางออกหลายเนาะจั่งใดก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อไปตลาดน้ำเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อไปจ้าสวยแล้ว มาจ้าพี่น้องฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ฮอดแล้ว มากับคุณหญิงแม่นะจ๊ะโอ้เพื่อนสาว <laughs> ขายยังอีน้อย จักหน่อยจักจักหน่อยจักสิมาขายซอยอืม เออ เลาะก็เด้อ
ถามแล้วแต่นะ
เปิดห้าอีกมือเพ้น
อืมจักหน่อยสิมาซอย
ว่าฮักเลยเฮ้ย
มึงมาอิหยัง
เข้ามาแต่ว่า
บ่ มึงมาอิหยังแง้ม
มาเที่ยวตลาด
<laughs> เที่ยวตลาด ไปจ้าในสำหรับคุณแม่ไปทางใดล่ะพี่น้องคุณแม่หาย คุณแม่หายจ้า จักเพิ่นย่างไปทางใดแล้วเด้ เออเด้เห็นแล้วจ้า มาย่างตลาดพี่น้องมื้อนี้ พาคุณแม่มาย่าง อืม เปิดเลนวาย มาหาซื้อ อะไร โครงไก่ คุณแม่จะไปทำอะไรทุกคน โครงไก่พี่น้องเอ้ย เออเนาะมื้อนี้กะ คนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องขนาดมาสวยเด้นี่ ขนาดมาสายคนยังเยอะอยู่เด้อพี่น้อง อืม ทางนี้ก็หลายอยู่เด้อจ้า ขนาดสวนเลยได้นี่ สวนเลยได้นี่คนยังหลายอยู่ มาซื้ออะไรคุณพี่ <laughs> ตื่นอีหยัง ซื้อชิ้นหมู จ้า เลาะก่อนเด้อ ไปพี่น้องเลาะค่ะ พาคุณแม่มาเดินตลาดจ้ะวันนี้ จักสิได้หยังแหละ มีเงินผู้ละร้อยกับคุณแม่ แล้วมาย่าง เออ ไปไป เอาผักตั้งสายนะแม่ เอาผักตั้งสายหน่อย
มามามาละห้าบาทมามา ห้าบาทห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาท
ป๊าดห้าบาทอะซ้ำซาวทุกคน ห้าบาทอะซ้ำซาว กำบักใหญ่
ห้าบาทห้าบาทนี่มัดยังไงเลยนี่นี่นี่
จ้า โอ้ หาใช้ได้บ่ได้มีเด้อพี่น้อง เอามัดหนึ่งกินบ่เบิดดอกหั้นน่ะก็ได้
ก็ต้องปลูกแหละวันนี้
เนาะ ซื้อกินแล้วก็แล้ว
กินเลยก็แล้ว
อืม <laughs> ขายอิหยัง โอ๊ย มันแก้วเขาก็ปลูก <laughs> โอ้ เนาะ สวยใสแล้วก็ยังมีคนอยู่เออ
มาเอาแล้วไปแล้ว
น่ะ
โอ้ย
ไปแล้วบ่ได้เอาเงินทอน
เกียดเด้อเกียดเฮ็ด
ลืมฮอดเงินทอน ไปจ้ะ ไปจ้ะ
แล้วมันลัดเบิ้งแล้วมันมีให้ซื้อไปนะลูก
ซื้ออะไร กางเกงลิง เออ มาทางนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะคนก็ได้ ข้าวโพดสาลี เนาะ จ้า ไปจ้า คุณแม่ได้มุ้ง พี่น้องเอ้ย เลือกเอามุ้งหนึ่งนี่ก็ได้ ได้มุ้งแล้วก็กางเกงลิงของนางนะจ๊ะ <chuckles> อืม ทางนี้โซนเสื้อผ้าจ้ะพี่น้อง ร้านเดียวนี่แหละจ้ะ เออ คนคือหยุ่มแต่เออซื้อลูกชิ้น ทางนี้เข้ามากินลูกชิ้นเด้อพี่น้อง ไปจ้า โอ้ อยาก อ่า ซ่อน ย้อน โอ๊ย ย้อนแสงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแดดกำลังขึ้นแล้วจ้า แดดกำลังขึ้นแล้ว เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ย จะเจ็ดโมงแล้ว เบิ่ง จะเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง หกโมงกว่าๆเนาะ เฮาหากะมาจ้า เฮ็ดหยังบัดนี้ ซื้อลูกชิ้น
ตลาดเด้อกะยาเก็บเมื่อเด้อ
อืม อืม
เพราะว่าประหารว่าประหาร
ซื้อลูกชิ้น
วันที่บ่ได้เก็บ
ซื้อลูกชิ้นให้หลานชาย หลานชายก็มาขายตลาดกับคุณแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ขายขนมว่าซั่นเฮ็ดขนมมาขาย
นั่น
โอ้ยเบิดเลยน้ำจิ้มเพิ่นก็ได้
เองว่าประหัด
น้ำจิ้มเพิ่นก็เบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น <laughs> แม่ไปเอาหานพุ่นแม่หานปูน ไป นี่นะแม่หามน้ำจิ้มเบิดเลยพี่น้องนี่นะแม่ <laughs> น้ำจิ้มเพิ่นก็จนเบิดพี่น้องเอ้ย
มันใช้มันเหี่ยบ่ทำไมแหละ
อืม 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 แดดเริ่มส่องแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วจ้าแดด ออกมาหลายแดดพี่น้องเอ้ย โอ้ยคนก็เริ่มบางแล้ว คนเริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสวยแล้วเราก็เพิ่งจะมา หาเสื้อเสื้อแล้วก็เมื่อพี่น้องเอ้ยถามว่าเงินมีบ่หือ แต่ก็มาจ้ะมาหาย่างเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะบรรยากาศยามเช้าๆแต่ว่าตอนนี้ก็ เช้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ฤดูแล้งเป็นที่เรียบร้อยจ้า ฮะ บ่ไปเอาเราสิไปซื้อร้านหมู่เรา ไปจ้า ไปจ้า โง่กลับนะจ๊ะย้อนแสงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คือแสงกำลังลงเนาะ ตอมกับ กล้องพอดีมับเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้ยแสง แสงจ้า ฮะ ซื้อหยัง
ยัง
อืม <laughs> ซื้อซอยเพิ่นแหน่
มันมาเห็ดหวานนั่น
มันก็ปลูกเต็มสวนอยู่เออ <laughs>
เอามาทอกใส่ถ้วยเลยได้สดโลด
หวานยังแม่หวานหยัง
หวานมันมันเป็นนางแม่ดอก จักของผู้ใดของสาวพรบ่
เออ
ขายมันขายหวานก็บ่ได้อยู่
<laughs>
ขอบใจเฮ้ย บ่ได้อ่ะ ใช่ที่มานะ
อืม นะจ๊ะ แดดส่องแดดส่องอะไรยังไงไปพี่น้องโง่จ้ะ โง่จ้ะ โง่จ้า <laughs> มึงมาขายอย่างเงี้ย บ่มึงมาขายอีหยัง
ดูว่าซื้อซอยสามบาท
ก็ได้บ่
บ่
สามบาท
บ่รู้จักกันนะ
เพิ่นมาขายขนมพี่น้องเอ้ย ขนมหอยมา <laughs> มาขายพี่น้อง อยากขายจะอยากขายจะจะฮุบไปได้ดิเออเอามายังอยู่นี่นะจ๊ะน้องพี่น้อง เออ เออเป็นขนมเล็กน้อยอยากเอาก่อนอันนี้ลูกชิ้นอะไร
เอ็นจ้ะ
กับน้ำจิ้มอันหนึ่งนะจ๊ะ
เอาแบบแซ่บๆไหมจ๊ะ
พริกเผา เหรอ เหรอ อันนี้ธรรมดาบอหรือพริกเผา จ้ะนะจ๊ะอยากขายจะอยากขายมาขายตลาดพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวมาชื่อ
ผมยังคนคนเมื่อเบิดแล้ว
สลับไปแล้วได้ดิสลับไปแล้วได้ดิ
คนเมื่อเบิดแล้ว
เพิ่นมาเบิดแล้วฮะกสิมาขายพี่น้องเบิ่งได้กว่าแบรนด์ให้โล่งโจ้งอยู่ฮะกสิมาขายตลาดอุ้ยเมื่อเบิดแล้วจ้ามาขาย
สวยเหรอ
มันคนสวยเฮาก็ต้องมาสวยแต่ว่าเอ้ยเนาะเออ คุณแม่ซันนี่ จ้า
ใช่คุณแม่
<laughs>
ซื้อซอยแน่ คุณแม่
ใจให้แน่
ใจให้แน่ผมไม่
ใจให้แน่
ว่าบอกใจให้แน่วะ
โอ้ย บ่มีเงิน ใจให้แน่ ฮัลโหล เจ็ดสิบห้าบาท มาซื้ออย่างคุณ
ได้แต่
ซื้อแต่กว่านี่นี่ลูกชิ้นเนี่ยมา กิน
ปลาทูกับมีเด้อมาซื้อซอย
เออ
น้ำอย่าง
น้ำมัน
น้ำ
น้ำแก้ว
น้ำแจวน้ำจิ้ม
น้ำแจ่วค่ะ
ชิ้นดาดหมูกระทะ ได้
เอา
อะไรนี่
ขวดสามสิบบาท
ขอสามสิบบาทจะสม
เอามาแต่ไทยบ่ได้ สมหวานใส่
เอามาซีบกินนะกว่าจากชุดท้องชุด ฮะ
ใครไปถึงมัน
ใส่ตู้เย็นไว้
บอใส่ตู้คันคายแล้วใส่ตู้
ไว้ใส่คันบ่ขายแต่บ่ใส่ก็ได้
เออมันก็บ่ได้กินแล้วเขาว่าบ่ไข่นะเฮ้ย
บ่ก็ไม้ไว้ ถ้ายังบ่เปิดเลยบ่ใส่ก็ได้
เอา
เออ
นะ
พอค่ะ
มา
ค่ะค่ะเอาเนี่ยซื้อขายขาย
มา มาเด้อมาเด้อสิซื้อเด้อมาเละละเด้อนี่เด้อ
เละแล้ว
สิเมื่อละเด้อ
ก็มีเด้อ
เอาไปทอน
นี่พักกับบนอึด
เห็ดเค็มได้บ่เอาว่าไปกินกับหมูกระทะนะแซ่บได้ หกสิบห้าบาท
ก็ได้ซื้อซอยเด้ซื้อซอยเด้
บ่แล้วว่ามีเห็ดหูหนูแล้วเราบ่กินเห็ดเข็ม แล้วสิกินเห็ดหูหนู
อันยังต่อยเนาะปลาทูบ่ลูกชิ้นบ่
คนอยากเมื่อเบิดเลยทุกคนเลย ก็เมื่อเบิดแล้ว
ทงเท่าไหร่นี่นะ
แซ่บ
ลงละยี่สิบบาท
เอาไปกิน หมูกระทะ
ซื้อมากินโลดกินสิบมื้อกับบ่เบิด
เธอดีเอาเท่านั้นไหนอะ
โอ้ ว่าอะไรก็ได้
พากันขายหยัง เสร็จแล้ว เอาถุงหนึ่งบ่ ขายพวกค่ะ
นี่เอาเพอนี่คันจะกินลายมือนั่น
บ่แล้วกูจะกินอันนะเฮ้ยกูจะกินเฮ็ดน้ำมันจิ้มน้ำหมูกระทะ
เออ
เอาใส่ธงจ้าใส่ธง
จ้ายี่สิบอืมนี่เลยนี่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 ฉันไม่ได้จกกันเลยเฮ้ย
ซ้อมเด้อซ้อมเด้อ
<laughs> จะได้พอหายเว้ยหายเทื่อละสิบเทื่อละสาว
ได้เด้อ
จ้ามากับคุณแม่จ้าวันนี้นะจ๊ะรับบทเป็นแม่ค้าหนึ่งวันนะจ๊ะ <laughs> คือพาลูกสาวมานะ
มาเพื่อจะสิบริขายหลายคู่
<laughs> ไล่คุกกันอยู่นี่บ่
ปลาทูเด้อ
ย่างได้เล่นได้เลยบ่
มือนี่ก็ลงไปแหละกว่า
จ้าจากมือก็สิลง
มือมืออื่นมือก็ได้
มืออื่นทางเบิงคันบ่มีคิวเออคันบ่มีคิวไทย
จองจองก่อน
จองตอนได้จองคิวนะจ๊ะตอนได้จองคิวเนาะ
จองโต๊ะก่อน จองวันยังวะวันจันทร์ได้บ่มืออื่นเขาสั่งกับวันพุธเด้อวันคานมันเปิดห้างจะไปขายตลาดจ้า
จ้า
ตอนเช้าตอนแรกวันคานนั่นไปตลาดบันดง
บ้านไหนบ้าน เออบ้านบ้านธาตุอ่ะเมื่อวันพุธบอกใช่ไหมทีมซิมบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซื้อเด้อซื้อเมื่อละเด้อยังยังไม่ได้ไปขายเบิด
ผมเบิดกับ
มาจ้าปลาทูบอท่านว่าท่านว่าแจกเนี่ยเขาเล่นมาโหโหเลยได้นี่เนาะแจกจ้าแจกแจกนี่แล่นหุ่มมาเลยเนาะ
อืมแจกไม่ตอนนี้นะ
แจกนี่ก็แจก
มันเป็นขายดีได้บ่
อืมบ่แม่นขายดีแจกแล่นหุ่มมากินปูเหรอเนี่ยตกเท่าไหร่
จ้า
ฮะกาปูบ่แม่นบ่เออกุ้ง
ก็พูดไปแล้วมา
ตื้อ
มันยืนอยู่กันกระซื้อ
มาอยู่นะมันก็สิเบิดแต่เงินนั่นแหละพี่น้องขายทุกอย่างสารพัดมาเด้อมาซื้อเด้อสิไปนุ่งชิ้นมันบ่ได้กินนะอย่าไปซื้อ
มาซื้อมันจะอิ่มเหรอ
พี่มาซื้อแล้วกินพี่
มาซื้อมันจะอิ่มเนาะ มันก็ได้นุ่งได้ห่ม
มันลายพื้นแล้วอยู่เฮือนนั่น <laughs> มากินเนี่ยมันสิอยู่ท้องนี่
เออมาซื้อซอยน้ำกัน
<laughs> มามาซื้อจักสิ้นจักอย่างนี่จักสิเมื่อนี่
บ่ไปตำบ่เลยแซ่บนะ
ขายเป็นโล
เครื่องโลกกับขายโลละห้าสิบจ้า
โลละ
เครื่องโลเจ็ดสิบห้าจ้า
เยอะอีหรอ
เยอะ เครื่องโลกจักบ่ เครื่องในหนึ่ง เครื่องไปในหนึ่ง ซอยเนาะปลาทูบ่
แม่ฉันเองชื่อบางเรื่องนี้ยังมาเจ้าขายอีกจะบอก
เออลืมลืม
โพดโพ
ลืม
โพดอะไรอยากได้แต่เงินผู้เดียวนี่ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลดย่างไก่ไปไกลมากอะ
ก็เออแต่ว่าน้องมาเจอแล้ว
ชื่ออีแหละ เฮ้ย
เห็นแนวอยากได้ใหม่เด้เนาะ ลืมเลย
เจ้าแต่ให้กับคุณแม่ฉันนี่บอผู้อื่นบ่อยากขายให้บอ
ใช่เว้ยแต่ละ
เขาเลยนี่นะเขาได้นี่นะ เอ้ยเอาไม่ค่ามาทอน
จ่ายเองจ้าทอนเองจ้าเมื่อละบอ
จะได้อ้วยแล้ววันนี้นั่น จ้า มาจ้า
ใจเด้อ
จ้าอวยก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอา
เออได้ดิได้ดิลืมแล้ว
จ่ายเงินหรือว่า
เกือบได้ เงินฟรีสั่น อืมไปพี่น้องเมื่อสักก่อนพี่น้องเอ้ย สวยแล้วจ้าสิเมื่อหา จ้าจ้าขายต่อนะคะ เมื่อไรพี่น้องเอ้ยเนาะ จ้า จ้าพี่น้องจ้าเนาะ ไปเดินตลาดเช้านี้กับคุณแม่นะจ๊ะเออพาคุณแม่ไป ย่างตลาดเนาะถามว่ามีเงินบ่ไปย่างหื้อบ่มีจ้ะแต่ไปย่างพี่น้องจ๋าเนาะ เออพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตลาดยามเช้าเนาะบ้านนาหอยปังว่าคนจะเยอะแค่ไหนเอาไปสวนแล้วคนก็ยังหลายอยู่พี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ เดินตลาดเช้านี้ให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องจังได๋ก็ขอบใจหมดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของบ่าวเนาะจังได๋ก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดติดตามฝากดูโฆษณาให้ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ติดตามคลิปหน้า ตอนลงไปหา แม่ยายตุ้ยก็แล้วกันพี่น้องจ๋า สำบายดีจ้า